สวัสดีครับแหมวันนี้ สัญญาณภาพเรา สดใสนะครับ ก็ ตั้งกล้องถ่ายแล้วนะครับ ไม่ได้ดึงไลน์เนาะวันนี้ เอา deck วิจัยอีก deck หนึ่งนะครับ มีการแจก deck list ไปแล้วนะครับ หน้าเพจ ใครสนใจก็ไปตามดูได้นะครับ อันนี้ก็เล่นกับทางคาบูสครับ อยู่ทางด้านขวาเป็น deck อัศวินเนาะเจอกับ deck ของพี่จาครับอยู่ทางด้านซ้าย เป็นอินาริทหารนะครับแม่ น่าสนใจนะครับ เพราะว่า ยังไม่ค่อยเห็นใครเล่นเนาะ ก็เลยมา ทำเล่นให้ดูครับ ตอนนี้ก็ เลือกผู้เริ่มเล่นแล้วนะฮะตอนนี้ <coughs> เห็นเจ้าก้าแวบๆนะครับ ทางพี่จาเปลี่ยน1ใบครับ สำหรับช่วงนี้งานแข่งก็ค่อนข้างเยอะนะครับ มีทั้งเสาร์อาทิตย์เลยสำหรับ ใครที่สนใจนี่ก็ อย่า เขาเรียกว่าอะไรอย่ารอเวลาเนาะสมัครเลยนะครับไม่นั้นเต็มแน่ โอเค ทางด้านขวาครับครูบาส เปิดมาเป็นอัศวินอาเธอร์ครับ โมดาบครับ2ใบและ เรียกอัศวินอีก1ตัว เรียกมาเป็นกาเวนครับ ทางพี่จ่าอุบัติเหตุใส่กาเวน ถามว่าทำไมไม่อุบัติเหตุใส่อาเธอร์เพราะอาเธอร์มันดึงอาเธอร์ได้ครับ ไม่มีประโยชน์เลยฮะ เขา turn ครับใช้ความเจริญ จะลงอะไรเป็นบอร์ดแรกครับจ่าย8ครับลงอินาริครับโอ้โหมาเร็วเหลือเกิน และดึงเข้าอวตารโซนครับถ้าไม่ทำอะไรเนาะ ผ่านเลยทางครูบาสติดขวานเงินครับ ทำให้พลังของ อาเธอร์เนี่ยขึ้นไปถึง9เลยนะครับบวกจาก Excalibur 2และขวานเงินอีก2สำหรับ 3.1 นะฮะก็ค่อนข้างเก่งนะครับขวานเงิน ในการ ล้างนะฮะล้าง พลังหรือว่า buff ที่ทำให้ อยู่ที่ layer 1นะครับ จั่ว1เข้า turn ใช่ไหมฮะ อ๋อ เมื่อกี้จบ turn น่าจะลืมจั่ว <coughs> เข้าเลือดมาครับ เปิดเป็นอูดครับ ใช้ความเจริญจั่ว ทิ้งถุงปุ๋ยครับ ทิ้ง อนุนีครับ ลงเป็นพาลีครับ กันเวทครับ พลังตอนนี้ก็อยู่ที่4เนาะ ถ้าตีไปบวก2ครับ ฝ่ายตรงข้ามลบ2แปะบ้านเห็ดครับ พลังอาเธอร์จะเหลืออยู่ที่6นะครับ แต่ถ้าตีไปนี่จะลด2พาลีตอนนี้บวกจากอินาริอีก1นะครับ ฝ่ายคูบาสครับ ลงเป็นพี่หน่วงครับ เรียกยานขึ้นมือและแปะยานนะครับ <coughs> โอเค เดี๋ยวขออนุญาตสับกล่อง ให้โล่ครับ แล้วก็ทิ้งเพื่อดึงครับ โอ้ มาลงซะแล้วครับ พี่หน่วงตีครับ แหม โอ้ บ้านเปิด3แล้วนะครับตอนนี้ เข้า turn จั่ว2ครับ จั่วเข้า turn 1และเลือดอีก1นะครับ ทิ้งคอร์ส3ครับ ลงเป็น จาอเวจีครับ มาแปะปืน ตอนนี้จาเป็นพลัง6ครับ เนื่องจากหารบ้านเห็ดเหลือ2นะครับ แปะปืนเล็กยาว3 แล้วก็อินาริอีก1นะครับ ลงจาอเวจีอีก1ครับ จากตอนนี้พลัง3นะครับ <coughs> กำลังคำนวณพลังกันนิดนึงครับ เพราะมันบวกกันเยอะมากเลย ตอนนี้จ่าตัวที่ติดปืนเนี่ยจะอยู่ที่พลัง6นะครับ อันนี้ลดแล้วนะ และ ใส่ความกล้าหาญครับ ใส่จ่าเวจี โอ้โห เป็นพลัง 1 2 เป็น 6 7 เป็นพลัง7ครับ โอ้โห ตี ตีย้ำครับ อาเธอร์พลังประมาณ6นะครับ หลังจากโดนบ้านเห็ดแล้ว ให้โล่อีกแล้ว โดนพี่หน่วงดึงครับรัวๆฮะ แล้วก็ทิ้งผู้เจริญนายลงเป็นเจ๊ครับ ไม่ตีครับ ยังไงดีครับ <coughs> บอร์ดตามค่อนข้างเยอะเลยครับตอนนี้ทางฝั่งทหารนะครับ ทิ้งคอร์ส4ครับลงมาเป็นจ่าเวจีอีก1ใบครับตีพี่หน่วงเลยฮะ อย่าลืมเก็บปืนออกครับ พลัง3ครับพี่หน่วงเหลือ2จบเทิร์นจั่วด้วยครับแหมกี่ใบแล้วฮะ ถ้า นรก14ใบจะได้จั่วเพิ่มอีก1นะครับ ขอโทษ15สิ เจ๊กพลัง3ครับแต่ว่าติดลูกฮึดนะครับ แหมจะสู้ไม่ได้ครับ เข้าเทิร์นจั่ว1ผ่านเลยครับผ่านจั่วอีก1ครับ เจ๊ก ต้องนับสุสานกันเลยทีเดียวครับ ไม่ตีครับไม่ตีฮะจั่ว1ครับเข้าเทิร์น พี่จาจ่าย3ใบเลยครับโอ้โหไม่ไหวแล้วฮะลงพาลีอีก1ตัว พาลีตียานครับ น่าจะ15ใบเลยครับตอนนี้จบเทิร์นจั่ว2ครับ กูบัสไม่ทำอะไรครับเข้าเทิร์น ฝั่งนี้จั่ว1ตอนนี้พาลีเป็นพลังบวก2ครับเป็น6นะครับจากอินาริ แล้วก็โดนบ้านเห็ดลดไป2เนาะ เป็นพลัง4พลังยืนนะครับ ลงเป็นทหารเวรครับทหารเวรกด เรียกปืนครับ เหลือ1ใบพอดีครับใช้ไป3ใบแล้วนะฮะ ติดปืนเล็กยาวครับพลังบวก3ลดจากบ้านเห็ดเหลือ0ติดปืนบวก3อินาริบวก2ครับเป็นพลัง5ครับ โอ้โห เจ๊กพลังเหลือ3ครับ ต้านไม่อยู่ครับ ถูกแล้วเหลือ5ถูกแล้วฮะ โอเค เข้าเทิร์นคูบ้านครับ อิงคอสี่ลงพี่หน่วงอีกแล้วครับนี่ ใส่มาน่าจะ4ใบได้ครับ และไม่รอดแน่นอนครับทิ้ง1ลงเป็นกาเวนก่อนครับ ดึงตัวใหญ่เลยครับพาลีไปแล้วครับ โอ้โหแต่ตีไม่เข้าครับทหารเวรหนาเหลือเกินครับ ถ้ามาคู่กับบ้านเห็ดนี่โอ้โหเกินต้านครับ นะยังมีอินาริบวกให้อีก2ครับที่ เมจิกโซน ลงถุงปุ๋ยครับ ถุงปุ๋ยพลัง2นะครับ โอ้โห หมอมาแล้วให้กาเวนครับ เอาถุงชนพี่หน่วงเลยครับถุงพลัง2ครับแหมยังโหดนะฮะ <laughs> เอาตัวไหนดีครับ ขอเป็น เจ้มครับแหมขอเจ้มคืนนะครับ จบเทิร์นจั่ว2ด้วยครับ อย่าลืมฮะ ไปให้สุดครับแล้วหยุดที่หมดกอง เมื่อกี้มือเกินด้วยครับก็เลยต้องทิ้ง1ใบฮะทิ้งล้มโต๊ะครับ ทิ้งคอร์ส8ครับลง พาลี เอาทหารเวรตีครับ เปิดเป็นมิมมิครับแล้วก็เอาพาลีตีอีกทีครับ เข้าเป็นโดมฮะ เปิด5ใบ อีกแล้วครับพี่หน่วง <laughs> ขยันขึ้นจริงๆครับนี่ขนาดไม่มีเลือกนะฮะ น่าจะใส่มา4ใบครับสำหรับครูบาสนะครับ โดมหยิบเป็น ผู้เจริญครับ และแน่นอนฮะจังหวะแบบนี้ต้องมาอีกครั้งครับพี่หน่วง comeback จะเอายังไงดีครับสำหรับครูบาสนะครับ ให้โล่ พาลี ทิ้ง1ใบครับดึงพาลีอีกครั้งครับ ทิ้งคอ4ลงเป็นเจ๊ครับโห ทหารเวร เรียกปืนไม่ได้ครับปืนหมดแล้วครับตอนนี้ น่าจะบวก2นะครับ <coughs> สำหรับอินาริ ใช้เลือกครับ เลือกเป็น <coughs> เลือกเป็น จาเวจีอีก1ใบครับแล้วก็ ทำการทิ้ง โอ้โหทิ้ง2ใบเลยครับลงจาเวจีอีกใบแล้วก็ติดปืนครับ เป็นพลัง7ครับ1 2 3 4 5 6 7ใช่ครับ โอ้โห7ตีพี่หน่วงครับใช้หมอมาแล้วครับแล้วก็ฐานเวรตีย้ำไปอีกทีครับ ไม่รอดครับ ขอเป็นจ่าเวจีคืนครับ ทิ้งคอร์ส4ลงพี่หน่วงโอ้โหนี่มันศึกพี่หน่วงสู้กับทหารนี่หว่าเนี่ย รัวๆครับ ต้องเช็คกันเลยทีเดียวครับ ได้จั่วหนึ่งจากพี่หน่วงด้วยนะครับสำหรับครูบาส ใช้ความเจริญครับจริงๆกองนี้น่าจะเหลือไม่ถึง10ใบแล้วนะ อย่างบางครับ ทิ้งคอร์ส โอเค ทิ้งคอร์ส3ครับลงเป็น จาเวจีอีกใบครับ พลังน่าจะประมาณสัก5ครับ จาเวจี ตีหมดเลยครับตอนนี้ ตียานพี่หน่วงไปด้วยครับ จั่วเท่าไหร่วะเมื่อกี้นี้ จั่วจบ turn ไม่แน่ใจกี่ใบครับดูไม่ทันครับ จั่วไป1หรือเปล่าจริงๆต้องจั่ว2นะ เข้า turn ครับ ของฝั่งทหาร ตอนนี้บ้านครูบาสโล่งนะครับ ทิ้งคอร์ส3ลงทหารอีก1ใบครับเป็นจ่าเวจี ตี1ตี2ตี3ตี4ครับ จบเกมครับแหม ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับ คนที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ